ในบทเรียนนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการนำภาพ bitmap นะครับ หรือภาพ raster นั่นเองเข้ามาใช้ในโปรแกรม Flash นะครับผม ก็ตัวอย่างนะครับ ผมตั้งพื้นที่ stage ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ สูงที่ เจ็ดร้อยหกสิบแปด พิกเซล นะครับผม frame rate ผมอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ตั้งไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใน layer ที่หนึ่ง layer นี้ผมจะตั้งชื่อเป็น background แล้วกัน background นะครับ ก็คือพื้นหลังนั่นเอง แล้วก็ไป import นะครับ import to stage เลย import เอาภาพนะครับ เอาภาพมันเข้ามา ตัวอย่างนี้ผมเอาเลือกพื้นภาพนี้นะครับ เลือกพื้นภาพนี้ขึ้นมา แล้วก็จัดให้มันกึ่งกลางเนาะก็จัดวางให้มันกึ่งกลางนะครับ หรือใช้เครื่องมือช่วยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อได้ตรงนี้มาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย จะสังเกตว่านะครับ ภาพที่ผม import to stage เข้ามานะครับ ไฟล์ตัวนี้เป็นไฟล์ jpg นะครับ ซึ่งไฟล์ jpg เนี่ยจะเป็นไฟล์รูปภาพ ที่มีขนาดมาตรฐานทั่วไปนะครับ แล้วก็เมื่อเรา import เข้ามาเนี่ย มันก็จะมีในรูปทรงของความเป็นสี่เหลี่ยม นะครับ ความเป็นสี่เหลี่ยมทึบนะครับ ทึบแสง นะครับ อยู่ เราไปที่โปรแกรม Photoshop นะครับ ไปที่โปรแกรม Photoshop เราก็ เปิดไฟล์นะครับ ที่เราเตรียมไว้ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ รูป รถโฟล์กนะครับ เตรียมมา แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะทำการคัดนะครับ คัดเอาพื้นที่สีขาวเนี่ยออกให้หมดนะครับ โดยเหลือแต่รูปตัวรถ ไว้นะครับ การคัดก็จะมีหลายวิธีนะครับ มีค่อนข้างหลายวิธีเหมือนกัน แต่เนื่องจากพื้นหลัง นะครับ ของรูปผมเนี่ยเป็นสีขาวซะส่วนใหญ่ มันก็ค่อนข้างจะ contrast นะครับ ผมก็จะเลือกใช้เครื่องมือ Quick Selection Tool นะครับ Quick Selection Tool ก็คลิก อ่า คลิกเลือกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการ ลาก นะครับ เลือก คลิกนะครับ ค่อยๆ ค่อยๆนะครับ ใจเย็นไม่ต้องรีบ เราก็จะได้รายละเอียดของงานที่ค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับ เวลาเรานำไปตัดไปใช้งานนะครับ เมื่อเราได้นะครับ ได้ขนาด ของรูปที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็เช็คดูความเรียบร้อยนะครับ ตามขอบตามมุม นะครับ คร่าวๆนะครับ ตามนี้ พอหลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปที่เครื่องมือนะครับ Refine Edge นะครับ ในบางเวอร์ชันนะครับ เราก็จะคลิกเข้าไปที่ Select ที่เมนูบาร์นะครับ แล้วก็เลือก Refine Edge นะครับ พอเลือก Refine Edge ปุ๊บนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมาให้ เราสามารถที่จะเลือก อย่างเช่น พื้นขาวมันขาวอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลือกเป็นพื้นดำเพื่อที่จะตัดไปใส่ กับ Animate ของเรานะครับ ผมก็มาเลือกดู นะครับ เลือกดูแล้วก็ปรับ ค่าต่างๆนะครับ ตามที่เราต้องการ ซึ่งแต่ละงานมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ปรับ ได้ เช่นผมปรับตามนี้นะครับ กดโอเค พอกดโอเคเสร็จปั๊บ วิธีการง่ายๆ ก็เราก็ Copy นะครับ รูปรถโฟล์กนี้มาเลย นะครับ Edit Copy นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ไฟล์ New นะครับ แล้วก็กดโอเคไปได้เลยนะครับ เขาก็จะขึ้นอย่างนี้มาให้ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดที่ Edit แล้วก็ Paste นะครับ หรือ Ctrl V มาปั๊บ นะครับ แล้วหลังจากนั้น เราก็จะเห็นว่าพื้นขาวก็ยังมีอยู่ นะครับ ในส่วนของ Layer นะครับ Layer Paste เข้ามานะครับ พอเรา Paste เข้ามานะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีพื้นหลังอยู่ ในส่วนของ Layer Panel นะครับ ให้เราลบ delete ตัวนี้ออกไปนะครับ จะเห็นว่าพื้นข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นตารางตารางแล้วนะครับ พื้นหลังก็จะเป็นตารางตารางละ ตารางตารางนี้ให้เรารู้เลยว่าภาพที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นภาพ alpha chanal นะครับ alpha chanal นะครับ ตรงนี้ผมก็ทำคร่าวๆให้ดูนะครับ ในส่วนกระจกอะไรนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับก็ไปที่ ไฟล์ Save As ก็ได้นะครับ Save As เมื่อเรา Save As เสร็จเราก็มาตั้งค่าตัวนี้นะครับ Format ให้เป็น png นะครับ png นะครับ แล้วก็ผมก็พิมพ์ ชื่อซะนะครับ เลือกเป็น png นะครับ แล้วก็กด Save เรียบร้อยนะครับ อ่ะ กดโอเคอีกรอบหนึ่ง เรากลับไปที่โปรแกรม Flash นะครับ โปรแกรม Flash เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ผมเพิ่ม layer ขึ้นมาหนึ่ง layer เป็น layer ที่ผมจะวางรถเข้าไป ผมลองเพิ่มนะครับ import import to stage นะครับ แล้วเลือกไฟล์ที่เป็น car ที่เป็นรถนี่นะครับ ที่เป็นไฟล์ JPEG นะครับ เป็นไฟล์ JPEG นี่นะครับ ไฟล์ JPEG นะครับ เป็นต้นฉบับที่ผมก่อนจะตัดนะครับ ผมกด Open ขึ้นมา แล้วก็ย่อลองดูนะครับ จะเห็นว่าพื้นขาวเห็นไหมครับ ไฟล์ J ไฟล์ JPEG จะติดพื้นขาวมาด้วยนะครับ จะเป็นลักษณะของงานไฟล์สี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนทีนี้ผมจะมาลอง import ไฟล์ที่เป็น png ดูนะครับ ไฟล์ png ไปที่ไฟล์ import นะครับลืมผมลืมใหม่นะครับ ไปที่ไฟล์ import import to stage แล้วก็เลือกไฟล์ที่ตัดไว้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ png นะครับ กด open ปุ๊บ เห็นไหมครับว่าเพียงเท่านี้นะครับ รูป bitmap นะครับ หรือ raster ที่เรานำมาใช้งานในโปรแกรม Flash ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเวกเตอร์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ alpha chanal ซึ่งเราก็สามารถนำมาทำเป็นแอนิเมชันได้เหมือนกันกับเวกเตอร์เลยนะครับผม